สัตว์กูกลับมาแล้ว
ดึงเพื่อนกลับมาดึงเพื่อนกลับมา
แล้วว่าบ้ากูกลับมาแล้ว
แล้วมึงไอ้เหี้ยอะไรบอกให้กูพูดอ่ะกูพูดได้ไงมึงพูดได้เปล่าไอ้สัตว์ฮะบอกให้กูพูดอ่ะมึงพูดได้เปล่าไอ้ควายฮะไอ้เหี้ย
ตีตกเพื่อนอ่ะตีตกเพื่อนอ่ะ
บอกให้กูพูดอ่ะไอ้สัตว์มึงอะพูดได้เปล่าไอ้ควาย
เลยว่ะแม่ง
สภาพโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
พูดได้แป๊บเดียวไอ้เหี้ยอย่าพูด
ไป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 
เพื่อนเราครบไหมเพื่อนเราครบไหมดูก่อนเห็นเห็นโดนเห็นโดนอุ้ม
รถกูไปไหนอ๋ออยู่นี่
หยิบรู้ยัง
ดูเดี๋ยวนี้ด้วยเฮ้ยยืนทำอะไรกันเนี่ยสองคน
จับคนมือ
โอ้ยพี่พี่เห็นใจคนป่วยหน่อย
พี่พาวครับบนรถได้พี่
อาวุธควักบนรถได้นะทุกคน
เอาเว้ยเอาเว้ย
ที่พาอาวุธควักบนรถได้นะ
ครับครับ
ไม่ต้องพักโชว์ก็ได้
อันนี้คือเราตั้งลำไปไหนเนี่ย ขอทานที่ทางไปหน่อย
เขาเขายืนสยามกันไม่ใช่เหรอตอนเนี้ย
นำเลยไปสยามไป
ชาวติ้งนะชาวติ้งนะ
เออชาร์ติ้งไปเลยไม่ต้องอาย
ติ้งนะ
ได้ครับ
นี่ฝั่งนี้สยามแป๊บเดียว
บอสนำเลยบอสนำเลย
เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ปิดท้ายให้ปิดท้ายให้กู
บอสนำเลย
ปิดท้ายครับโอเค
ไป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 ดิบอสไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปลูกเดี๋ยวป้าปิดท้ายไป
แก้มือหน่อยวะไอ้โบ
เอาดิพี่
ไปไป ก็ดูไว้ก็ให้ดูไว้ คอยตรวจตาดูสำรวจมองสังเกต แก
หลบหนีไปแล้วเนี่ย
อะไรคือเขา
หลบหนีแล้วหลบหนี เอ้ย
เขาไม่อยู่สยาม
กดรถชนกดรถชน
อะไรภาพอะไรท้าจัด ไม่เอาออก
<laughs> ชนชนเสา เขาน่าจะแอบไปเซ็ตหรือ ไปทำอะไร
เลเบลหรือเปล่า
เลเบลหรือเปล่า
ไม่รู้
กูหยอง กีแดกต่อ
อะไรอ่ะ
รถไม่เลี้ยวยาก
โอ้โหอิบุรัตเลี้ยวยากขอร้องเถอะ
รับรถก่อนรับรถก่อน
เลเบลหรือเปล่า
ฝากด้วยนะ
เอางี้เอางี้
ฝากด้วยนะ
ลงลงลงติด
ใช่พี่ใช่ใช่
เหลืองส่งความบอกแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ไม่มีตังค์
ไม่ต้องอ่ะอย่าเพิ่ง
ไม่ต้อง
แล้ว
งั้นสภาอีกพี่
นั่นดิไม่รู้ว่ากูควักยังวันเนี้ย เช็ค
ยังไงยังไงยังไง
เอ้ยมันเป็นเนินหน่อยนะ
รถรถรถ
เอ็มรัตเอ็มรัตไม่ต้องบัมนะคนอื่นลุยอาร์มสองลุยเลย ทีหลักเขาอาวุธยัง
ตามนะครับ
เฮ้ยรอเอ็มรัตดิเอ็มรัตอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเราขึ้นหน้าดิขึ้นหน้าเป็นกลุ่มดิขึ้นหน้าเป็นกลุ่มเลย
อันนี้เหนือเหนือเหนือ
คันนึงนะ
มามอบพี่น้องเอ็มมามอบดีหัวแดง
หัวแดงไปไหนวะ หัวแดงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้หัวแดงดี
เออน้ำมันหมด
หัวแดง
เพื่อนตกน้ำเหรอเพื่อนตกน้ำเหรอ
เบาเหมือนกระดาษเบาเหมือนกระดาษ
เฮ้ยไทยแลนด์เหลืองไทยแลนด์เหลืองไทยแลนด์เหลือง
หัวแดงไปไหนอ่ะ
อย่าปากดีเลยแกเหี้ย
ไทยแลนด์เหลืองเห็นไหมน่ะ
รวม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 รถคนหรือรถขี้วะเฮ้ย
เฮ้ยรถเป็นที่อะไรอ่ะ
หัวไม่ซื้อ
เที่ยวสวยมาลวง
เชิญเที่ยวสวยมาลวง
ขี้ร้องจะวะพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยไปเที่ยว
ล็อกรถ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  ตุยหนึ่งแล้ว
รวมรวมรวม
รวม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 
เขาตายคนนึง
เขาตาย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 
เลยเลย
ไม้เดิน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 
ไอ้เล็กค่อยๆเล่นเล่น
ไม้เดินไม้เดิน
ระวังที่แคบระวังที่แคบ
ไม้เดิน
มานี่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 รอรอรอให้เพื่อนเขาก่อน มาชุบแล้วมาชุบแล้ว
หมายเข้าเลย
อยู่ไว้อยู่ไว้
แต่เขาก็เจอกันเฮ้ย
ตายไปดิตาย
มึงตาย
อุ้มมาอุ้มมา
ตายเหี้ยไอ้สัตว์ตาย
ไม่เฮียอะไรมึงพูดดิมึงพูดดิ
มึงมาดิรวมดิมาดิ
รวมลงรวมเรา
ข้างในเขารีอยู่ข้างใน
เป็นเหี้ยอะไรฮะมึงอ่ะไอ้สัตว์กระจอก เฮ้ยลูกเดียวเกียร์ใจเย็น ค่อยเล่นค่อยเล่น
ชุบแล้วใช่ปะ
ข้างในเต็มเลยข้างในเต็ม
มึงจะเอาเพื่อนกูไปไหนมึงปล่อยศพเพื่อนกูด้วยไอ้เหี้ย
พี่ได้ไหมผมจะได้ชุบต่อ ชุบต่อ
ชุบเลยชุบเลย
โอเคขึ้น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 
พี่มึงเห็น
เอาลุงล้ม
ไปไหนไปไหนกูถามว่ามึงไปไหน
ไม่ฟื้นหรอ
แม่งไว้ชุบกู
เธอจ๋าเบาเธอเสียงดังเจียวใจเย็นมันเหลือน้อยแล้ว
เห็นไหมเพื่อน
เขาชุบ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 
เพื่อน ไม่มีใครเห็นกูไอ้
มันบ่นเฮียแล้วไว้ตัวทิ้งเพื่อนน่ะเฮีย
อ่อนไหวเฮีย
โอ้มีคนเห็นกูแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
มีคนเห็นกูแล้วมีคนเห็นกูแล้ว
ภาพ
ชุบกูไอ้เหี้ยมา เออตกมากอะ
มันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยแล้วใจเย็น
เอาศพเขาออกมาอย่าให้เขาชุบ
สัตว์กูกลับมาแล้ว
ดึงเพื่อนกลับมาดึงเพื่อนกลับมาดึง
แล้วว่าบ้ากูกลับมาแล้ว
แล้วมึงไอ้เหี้ยอะไรบอกให้กูพูดอ่ะกูพูดได้ไงมึงพูดได้เปล่าไอ้สัตว์ฮะบอกให้กูพูดอ่ะมึงพูดได้เปล่าไอ้ควายฮะ ไอ้เหี้ย
ตีตกเพื่อนอ่ะตีตกเพื่อนอ่ะ
บอกให้กูพูดอ่ะไอ้สัตว์มึงอะพูดได้เปล่าไอ้ควาย
โง่เลยว่ะแม่ง
สภาพโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
พูดได้แป๊บเดียวไอ้เหี้ยอย่าพูด
ไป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 
เพื่อนเราคมไหมเพื่อนเราคมไหมดูก่อนเห็นเห็นโดน เห็นโดนอุ้มไปข้างหลังอ่ะเพื่อนเราอ่ะ เฮ้ยเพื่อนยังไม่หมดยังไม่หมดช่วยเพื่อน
เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อน
อยู่อยู่อยู่พี่
อ่อนนี่ว่า
พูด
ตำรวจมาตำรวจมาพี่ระวังหลุดนะ
ไป ไปศพขายหมดไปศพขายหมด
ตาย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 อ่อนชิบหายเลยว่า
หนีลงน้ำมันหนีลงน้
เอาเพื่อนเรากลับให้หมด
เพื่อนเราคมไหมเพื่อนเราคมไหม
บังหน้าหลัง
เฮ้ยหนีไปไหนอะแม่สาวน้อยหนีไปไหนอะแม่สาวน้อยหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะหนีไปไหน
แม่สาวชอบแหลม
ำ
หนีไปไหนอะหนีไปไหนอะ
ลงน้ำโอ้ย
หนู
ว่ายใหญ่เลยอ่ะว่ายใหญ่เลยอ่ะ เอาจำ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  โอ้ว่ายแทบตาย สุดท้ายก็ตายเหมือนเดิม เหี้ยอะไรพวกมึงอะ แอคมากไงแอค
ไม่ขนามือเลยเหี้ยขอตึงๆหน่อยดิวะพวกมึงอ่ะ
แอค
ออกจากพื้นที่ก่อนครับ
ตัวแอคเลยมึงอะ
เฮ้ยพี่คิน ผมอยู่นี่นะพี่คิน
ไม่เป็นไรครับออกไปก่อน
ไปไป
วางวะ
ป่ะป่ะ
รถวางวะรถวางวะ พี่บ๊อบพี่บ๊อบหลุด
เขาบับไม่ชุบเกมเองเหรอใช่เหรอ มีคนเหนือด้วยอ่ะไปไป ขึ้นรถขึ้นรถระวังระวังรถตำรวจ
ตัวอีหนึ่งแล้ว
รถนะ
รวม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 
เฮ้ยเขาตายคนนึง
เขาตายเขาตายเขาตาย
ไปเลยไปเลย
ไม้เดิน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  ไม้เดินไม้เดินไม้เดินเล่นได้ไม้เดิน เล่นได้ไม้เดิน
มาเล่นสายมาเล่นสายเพื่อนไปเล่นทำไมอ่ะมาเล่นสาย
เอาไปเอาไปอย่ายืนเฉยเล่นสายเล่นเนี่ยเล่นเนี่ยใจเย็น
โอ้เยอะชิบหายหน่วงสัตว์
จะเขาก็จะกันเฮ้ย ตาย มึงตาย
อุ้มเข้ามาอุ้มเข้ามา
ตายตายเหี้ยไอ้สัตว์ตาย
ไม่เหี้ยพูดดิโอ้ยมึงพูดดิ
หน่วงชิบหาย
ล่วงไปสอง
เหี้ยอะไรสัตว์
ล่วงไป
ไม่มีพูดมาอยู่นั่นแหละ
เขารีอยู่ข้างใน
เป็นเหี้ยอะไรฮะมึงอ่ะไอ้สัตว์กระจอก
ไอ้เนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เหนือน้องมึงทำอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงจะเอาเพื่อนกูไปไหนมึงปล่อยศพเพื่อนกูได้ไอ้เหี้ย
ควายปล่อยสิปล่อยกู
กูมาเด้งศพพี่ชุบ
ไปไหนไปไหนกูถามว่ามึงไปไหน
มาเถอะมึง คิดเอา โอ้ยสวยพี่เค
ดังเกียว
ควาย
เขาชุบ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 
ไป
บ่นเหี้ยอะไรไว้ตัวทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
อ่อนไหวเฮีย โคตรอ่อนเลน
แล้วกูมาอยู่ในป่ากูจะดูเขาไฟกัน
อ่อนเกินไปหรือเปล่าไม่พอมือว่ะ
ไว้ตัวทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
สวยไม่พอมือเลยว่ะแม่ง
ไอ้หัวแดงนี่กากไอ้หัวแดงนี่กาก
ชุบต่อชุบหนึ่ง
ไอ้หัวแดงนี่กาก
ไอ้นี่กาก
ไอ้โง่
ไอ้นี่กาก
โง่จัดไอ้โง่จัดโง่จัดโง่จัด
ชุบข้างล่างชุบข้างล่าง
โง่จริงกูบอกเลยแก๊งนี้โง่จริง
ไปพี่ไปไปตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาไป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 
มาโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
ตัวทิ้งเพื่อนไหนเหี้ยตัว
มันหน่วงอ่ะทำไมน้องมันหน่วงอย่างนี้วะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดช่วยเพื่อน
<laughs>
อ่อนชิบหายเลยว่า
เพื่อนเราเพื่อนเรา
เพื่อนเราคมไหมเพื่อนเราคมไหม
บัง
เฮ้ยหนีหนีไปไหนอะแม่สาวน้อยหนีไปไหนอะแม่สาวน้อยหนีไปไหนอะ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 
หนี
ไปไหนอะหนีไปไหนอะหนูหนูหนีไปไหนอะหนู
โอ้ย ว่ายใหญ่เลยอ่ะว่ายใหญ่เลยอ่ะ
ไว้ใหญ่เลยอ่ะ
ไอ้เล็กอยู่ไหนเล็กไอ้เล็กกลับกลับน้องกลับกลับเก็บบูธเก็บบูธเก็บบูธไอ้เล็กเก็บบูธ
พื้นที่ด้วยครับ
ครับครับเบื่อครับ
รถเราอยู่ฝั่งนี้แล้วเหรอรถเราอยู่ฝั่งนี้
ปิดปากด้วย ปิดปากด้วย
ออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่
ออกจากพื้นที่ครับ
คุณตำรวจเดินขวางรถผมมาถอยหน่อยได้ไหมครับ
ครับเลยนะครับ ออกจากจุดด้วยนะครับ
ฮะฮะฮะ
เจ้าของรถหาย
ใคร
พี่บ๊อบหายอ่ะพี่บ๊อบหลุดวะ
ไม่ไม่เป็นไรครับก็ออกไปก่อนออกไปก่อนครับ
ว่างปะ รถว่างวะรถว่างวะ พี่บ๊อบพี่บ๊อบหลุดวะ
ใช่ไหมบัฟกันแบบจริงจังมากเลยแต่เมื่อกี้คือมันหน่วงจริงน้องแบบไม่ไหวอะ